ถ้าคนคนนั้นเขาสามารถย้อนเวลากลับไปได้นะคะ เขายังเลือกที่จะคบจะคุยกับคุณอยู่ไหมแม้รู้ว่าปลายทางนะคะ เรื่องระหว่างคุณและเขามันจะต้องจบลงอ่ะมาจ้าวันนี้นะคะ ก็พบกับแม่หมอกันอีกครั้งนะคะ ในคลิปแบบ random นะวันนี้เราก็มาในหัวข้อที่แบบว่ามุ่งไปทางคนที่ความสัมพันธ์จบแยกกันไปแล้วอะไรแบบนี้ว่าเราเคยสงสัยไหมเราเคยอยากรู้ไหมนะคะ ว่าคนคนนั้นเนี่ยที่เรากำลังคิดถึงและยังไม่ลืมเขาเนี่ยนะถ้าเขาย้อนเวลากลับไปได้นะแม้ว่าเขารู้เลยนะว่าสุดท้ายแล้วปลายทางเรื่องระหว่างเรากับเขาจะจบลงเขาก็ยังจะเลือกที่จะคบจะคุยกับเราอยู่แม้เขารู้อยู่แล้วว่าคำตอบของปลายทางนะคะจะเป็นยังไงอะมาจ้าวันนี้นะคะ เราก็จะลองมา เปิดพลังงานเปิดความคิดล้วงลึกความคิดของเขาคนนั้นกันดีกว่านะคะ ถ้าเขาเลือกได้ถ้าเขาย้อนเวลากลับไปได้เขาก็ยังเลือกที่จะสานสัมพันธ์กับคุณอยู่ไหม แม้รู้ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะคะ มาดูกันเลย แม่หมอขอ5ใบค่ะ ดูซิว่าคำตอบนะคะจะโดนใจเราไหม ว้าวEight of Pentacles นะคะ1เหรียญนะ Page of Cups Page of Pentacle <laughs> The Death <laughs> ไพ่ออกมาค่อนข้างตรงจุดตรงประเด็นมากๆเลยกับหัวข้อเนี่ยนะคะใต้สำรับนะคะเป็นอัศวินถือไม้นะคะคนที่คุณนึกถึงนะแม่หมอว่าอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณก็เป็นได้นะ มีคนที่เขาอายุน้อยกว่าคุณ หรือว่าคุณอาจจะเด็กกว่าเขาก็ได้นะคะ สลับกันได้พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ ถ้าอันเนี้ยค่อนข้างชัดเจนเลยแม้เขารู้นะคะว่าผลสุดท้ายและความสัมพันธ์ของคุณนะคะจะ the death แน่นอนจะ the death จะจบแน่นอนถ้าย้อนเวลากลับไปได้เขาก็ยังคงเลือกที่จะสานสัมพันธ์กับคุณเหมือนเดิมค่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาชอบคุณนะคะเขารู้ว่าคุณน่ะคือสิ่งดีๆที่เขาพบเขาเจอคนชาวแรนดอมเนี่ยแม่หมอคุณและเขาอ่ะแบบเจอกันแล้วแบบเหมือนรักแรกพบเลยนะคือแบบว่าเจอกันแล้วถูกชะตาอะไรกันแบบนี้เลย แล้วก็แบบว่าตัดสินใจมาคุยมาสานสัมพันธ์กันอะไรแบบนี้นะคะ แม่หมอว่าถึงเขาย้อนเวลากลับไม่ได้เขาก็เลือกที่จะถึงเขารู้แหละเขารู้ว่าปลายทางเป็นยังไงนะเขา ก็ไม่เคยคิดเลยว่ามันเสียเวลาหรือไม่หรือรู้สึกว่าไม่คุ้มเลยนะที่ได้รู้จักกับคุณอะไรเงี้ยเพราะเขาคิดว่าการได้รู้จักกับคนดีๆคนหนึ่งได้คุยกับคนดีๆคนหนึ่งถึงแม้ว่าปลายทางมันจะไม่สามารถไปกันต่อได้จนสุดปลายทางอะไรเงี้ยแต่แบบอย่างน้อยไงมันก็คุ้มแล้วกับชีวิตหนึ่งอะไรเงี้ยที่เราได้เกิดได้มารู้จักกับคนที่เราชอบนะได้ทำความรู้จักกับคนที่เรารู้สึกดีอะไรเงี้ยในความรู้สึกของเขาแม่หมอว่ามันเป็นอะไรที่แค่นี้ก็คุ้มแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะถ้าย้อนเวลากลับไปได้เขาก็ยังคงเลือกที่จะทำความรู้จักนะคะจะคุยกับคุณอยู่ดีแหละคะถึงแม้รู้ว่าปลายทางเนี่ยนะคะเรื่องระหว่างคุณและเขาจะต้องจบลงก็ตามอะค่ะโอเคก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ค่อนข้างดีมากเลยนะคะเป็นพลังงานที่ดีและดูอบอุ่นมากเลยนะสำหรับชาวแรนดอมนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะพอฟังแล้วก็ขอให้ รับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆจากไพ่ไปได้เลยอะแต่ถ้าใครฟังแล้วยังไม่ค่อยมั่นใจอะอยากจะรู้เลยว่าเป็นเรื่องราวของตัวเองจริง ๆ อะไรเงี้ยก็สามารถทักมาหาแม่หมอได้นะคะ มาดูดวงส่วนตัวกันได้จ้ะเพราะว่าอันนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของคุณแบบคนเดียวเลยคนเดียว100%ไม่มีพลังงานอื่นมาปนนะคะ ก็แบบให้แน่ใจกันไปเลยอะไรแบบนี้เนาะอ่ะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าละกันวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณมากสำหรับการรับชมค่ะ เราพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย